เคยไหม เดินออกกำลังกายตอนเย็น เหงื่อเริ่มไหลเต็มตัว แล้วจู่ๆก็ได้กลิ่นบางอย่างลอยมาแตะจมูก ใช่เลย กลิ่นนั่นแหละ กลิ่นเหงื่อที่ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ มันคือของแถมจากร่างกายที่ใครก็หนีไม่พ้น แต่ลองหยุดคิดดูดีๆ เหงื่อของเรามันก็แค่น้ำใสๆ ไม่มีกลิ่น ไม่สี แล้วทำไมพอออกมาอยู่บนผิวสักพัก มันถึงเริ่มส่งกลิ่นเฉพาะตัวได้อย่างน่าประหลาด หรือจริงๆ แล้ว ต้นเหตุของกลิ่นตัวไม่ได้มาจากเหงื่อเลยด้วยซ้ำ เมื่อพูดถึงเหงื่อ หลายคนอาจนึกถึงความร้อน ความเหนียวตัว หรือความไม่มั่นใจในช่วงเวลาที่ต้องอยู่ใกล้คนอื่น แต่ในมุมของวิทยาศาสตร์ เหงื่อคือระบบระบายความร้อนสุดชาญฉลาดของร่างกาย ที่ช่วยรักษาสมดุลให้อุณหภูมิไม่สูงเกินไป เหงื่อจึงไม่ใช่ของสกปรก แต่เป็นเหมือนเครื่องปรับอากาศธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายอยู่รอด แล้วกลิ่นที่โชยออกมาล่ะ มาจากไหนกันแน่ คำตอบนั้นซ่อนอยู่ในสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เราแทบไม่รู้ว่ามันอยู่บนตัวเราตลอดเวลา จุลชีพนานาชนิดที่อาศัยอยู่บนผิวหนัง บางตัวเป็นเพื่อน บางตัวเป็นศัตรู และบางตัวคือหัวโจกผู้สร้างกลิ่นที่ทำให้เราต้องคว้าโรลออนทุกเช้า ดังนั้นหากอยากเข้าใจกลิ่นเหงื่ออย่างแท้จริง ต้องเริ่มจากการมองเหงื่อในมุมใหม่ ไม่ใช่แค่หยดน้ำที่ออกจากร่างกาย แต่คือโลกใบเล็กที่ซ่อนความลับทางชีววิทยาไว้มากมาย และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางสู่คำตอบว่าทำไมเหงื่อถึงมีกลิ่น เวลาพูดถึงเหงื่อ หลายคนอาจนึกถึงภาพความเหนียว ความชื้น หรือกลิ่นที่ชวนหลบ แต่แท้จริงแล้ว เหงื่อคือผลงานระดับวิศวกรรมชีวภาพของร่างกาย ที่ออกแบบมาให้เราอยู่รอดในโลกที่มีอุณหภูมิแปรปรวนได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าเปิดกล้องจุลทรรศน์ซูมเข้าไปดู เหงื่อไม่ได้เป็นแค่น้ำใส ๆ ธรรมดา มันคือของเหลวที่ประกอบด้วย น้ำมากกว่า 99%เกลือแร่อย่างโซเดียมและโพแทสเซียม ยูเรีย และกรดแลคติกในปริมาณเล็กน้อย ทั้งหมดนี้ผสมกันเป็นสูตรลับของร่างกาย ที่ช่วยให้ระบบระบายความร้อนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาที่อุณหภูมิร่างกายเริ่มสูงขึ้น ไม่ว่าจะเพราะอากาศร้อน ออกกำลังกาย หรือแม้แต่ตอนเครียด สมองส่วนไฮโปทาลามัสจะส่งสัญญาณให้ต่อมเหงื่อเริ่มทำงาน เหงื่อจึงพุ่งออกมาทางรูขุมขน แล้วเมื่อหยดน้ำเหล่านี้ระเหยออกจากผิว มันจะพาความร้อนออกไปด้วยทำให้ร่างกายเย็นลง เหมือนมีเครื่องปรับอากาศส่วนตัวที่ตั้งอยู่ทั่วร่างกายโดยธรรมชาติ น่าสนใจตรงที่มนุษย์คือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตไม่กี่ชนิดบนโลกที่เหงื่อออกได้มาก เพราะวิวัฒนาการทำให้เรามีต่อมเหงื่อกระจายอยู่ทั่วตัวมากกว่าสัตว์ชนิดอื่น นี่จึงเป็นข้อได้เปรียบในการล่า การหนีภัย และการอยู่รอดในสภาพอากาศร้อนจัด พูดง่ายๆ เหงื่อคือกลไกอัจฉริยะที่ร่างกายสร้างขึ้น เพื่อรักษาสมดุลความร้อนและพลังงานไว้ให้เหมาะสม แต่ในขณะที่เหงื่อกำลังช่วยชีวิตเราอยู่นั้น สิ่งอื่นบางอย่างก็กำลังฉวยโอกาสใช้ของเหลวนี้สร้างบางสิ่งขึ้นมา กลิ่น ถ้าร่างกายมนุษย์เปรียบเหมือนโรงงานผลิตเหงื่อ ก็ต้องบอกว่าในโรงงานนี้มีสายการผลิตอยู่สองประเภทใหญ่ ๆ ที่ทำงานแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทั้งในหน้าที่ กลิ่น และทำเลที่ตั้งบนร่างกาย เริ่มจากสายการผลิตแรก eccrine gland นี่คือต่อมเหงื่อหลักที่กระจายอยู่ทั่วร่างกายมากกว่า 2 ล้านจุด ตั้งแต่ฝ่ามือ ฝ่าเท้าไปจนถึงใบหน้า เหงื่อที่ออกจากต่อมชนิดนี้จะใสสะอาดเหมือนน้ำ มีแค่เกลือและน้ำเป็นส่วนใหญ่ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และระเหยง่าย หน้าที่หลักของมันคือ ควบคุมอุณหภูมิให้ร่างกายเย็นลง เหมือนทีมงาน air conditioner ประจำร่างกาย อีกฝ่ายหนึ่งคือสายการผลิตที่ 2 apocrine gland ต่อมชนิดนี้ไม่ได้อยู่ทั่วตัว แต่เลือกอยู่ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญ เช่น รักแร้ ขาหนีบ รอบหัวนม หรือหนังศีรษะบางส่วน เหงื่อจากต่อมนี้ต่างออกไป เพราะไม่ได้มีแค่น้ำ แต่ยังมีไขมันและโปรตีนผสมอยู่ด้วย ลักษณะข้นกว่าเล็กน้อย และมักจะออกมาตอนร่างกายตื่นเต้น เครียด หรืออยู่ในภาวะมีอารมณ์ ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ตรงนี้เองคือจุดเริ่มต้นของกลิ่นตัวที่แท้จริง เพราะเหงื่อจาก apocrine gland เป็นเหมือนบุฟเฟ่ระดับหรูให้เหล่าแบคทีเรียบนผิวได้จัดงานเลี้ยง พวกมันย่อยไขมันและโปรตีนเหล่านี้ แล้วสร้างของเสียที่มีกลิ่นเฉพาะตัวขึ้นมา กลิ่นที่เราเรียกติดปากว่ากลิ่นเหงื่อนั่นเอง ดังนั้นเหงื่อที่ออกตอนวิ่งเหยาะๆหรืออากาศร้อนจัดจาก eccrine gland มักไม่มีกลิ่น แต่เหงื่อที่ออกตอนเครียด หรืออยู่ในพื้นที่อับชื้นจาก apocrine gland นั่นแหละคือต้นเหตุของความหอม ที่ใครๆก็อยากลบให้หาย เมื่อเหงื่อคือวัตถุดิบหลักของเรื่องนี้ แบคทีเรียก็คือเชฟใหญ่ผู้ปรุงกลิ่นที่ทุกคนจดจำได้ไม่ลืม แม้จะไม่อยากจำตาม บนผิวหนังของมนุษย์ มีสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วจำนวนมหาศาลอาศัยอยู่ร่วมกันตลอดเวลา เรียกว่าไมโครไบโอมผิวหนัง ซึ่งมีทั้งดีและร้าย ส่วนใหญ่ทำหน้าที่ช่วยปกป้องผิวจากเชื้อโรคภายนอก แต่บางสายพันธุ์ก็มีนิสัยแปลก คือชอบกินเหงื่อเป็นอาหาร โดยเฉพาะบริเวณที่มีต่อมเหงื่อแบบ apocrine gland อย่างรักแร้หรือขาหนีบ ที่เปียกชื้นและอบอุ่น สวรรค์ของจุลชีพอย่างแท้จริง หนึ่งในตัวละครหลักคือคอริเนแบคทีเรียมและสแตฟฟิโลคอมมินิสแบคทีเรียสองตระกูลที่ขึ้นชื่อเรื่องความสามารถพิเศษในการย่อยเหงื่อให้มีกลิ่น พวกมันไม่ได้ตั้งใจทำให้เราอับอาย แค่กำลังใช้ชีวิตของมันตามธรรมชาติเท่านั้น เมื่อเหงื่อจาก apocrine gland ที่มีโปรตีนและไขมันไหลออกมา แบคทีเรียเหล่านี้จะรีบเข้ามาย่อยโมเลกุลเหล่านั้นให้เป็นกรดไขมันและสารระเหยเล็กๆ เช่น 3M2H หรือ isovaleric acid ซึ่งสารเหล่านี้แหละคือต้นเหตุของกลิ่นที่เราคุ้นเคย กลิ่นเปรี้ยวๆ เค็มๆ ที่ทำให้เสื้อยืดต้องซักสองรอบถึงจะเอาอยู่ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ คือ เหงื่อเท่ากับน้ำใสไร้กลิ่น แบคทีเรียเท่ากับโรงงานเคมีขนาดจิ๋ว และเมื่อทั้งคู่มาพบกัน กลิ่นตัวจึงถือกำเนิดขึ้นอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจกว่ากลิ่น คือเอกลักษณ์ของมัน เพราะผิวของแต่ละคนมีประชากรแบคทีเรียไม่เหมือนกัน ส่งผลให้กลิ่นตัวของแต่ละคนก็ไม่ซ้ำกันเลย กลิ่นจึงเป็นเหมือนลายนิ้วมือทางเคมีที่บ่งบอกความเป็นตัวตน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนออกกำลังกายนิดเดียว กลิ่นก็มาเต็ม แต่บางคนเหงื่อท่วมทั้งตัวกลับแทบไม่มีกลิ่นเลย คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่ดีโอหรือสบู่ที่ใช้ แต่อยู่ลึกลงไปในระดับยีนเลยทีเดียว เริ่มจากพื้นฐานก่อน กลิ่นตัวของแต่ละคนเป็นผลรวมของหลายปัจจัย ทั้งพันธุกรรม อาหาร ฮอร์โมน สุขอนามัย และแม้แต่เชื้อชาติ ปัจจัยทั้งหมดนี้ร่วมกันกำหนดว่าร่างกายจะผลิตเหงื่อแบบไหน และแบคทีเรียบนผิวจะมีสูตรปรุงกลิ่นแบบใด หนึ่งในยีนที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องนี้คือ ABC11 ยีนตัวนี้ควบคุมการทำงานของต่อมเหงื่อแบบอะโพไครน์โดยเฉพาะ มีหน้าที่กำหนดทั้งชนิดของขี้หู และระดับความมีกลิ่นตัวในคนเรา ถ้าใครมียีน ABC11 แบบปกติ ร่างกายจะผลิตสารบางอย่างในเหงื่อที่แบคทีเรียชอบมาก ทำให้กลิ่นตัวแรงกว่า แต่ถ้าใครมียีนกลายพันธุ์ในตำแหน่งนี้ เหงื่อจะมีส่วนประกอบของโปรตีนและไขมันน้อยลง แบคทีเรียจึงไม่มีวัตถุดิบพอจะสร้างกลิ่น ผลก็คือกลิ่นตัวน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ที่น่าสนใจคือ การกลายพันธุ์แบบนี้พบได้บ่อยในชาวเอเชียตะวันออก เช่น ญี่ปุ่น เกาหลี และจีนตอนเหนือ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ถึงไม่ค่อยมีกลิ่นตัวแรง ต่างจากชาวยุโรปหรือแอฟริกาที่มียีนแบบปกติทำให้กลิ่นตัวเด่นชัดกว่า นอกจากพันธุกรรมแล้ว พฤติกรรมก็มีผลไม่น้อย อาหารที่กินสามารถเปลี่ยนกลิ่นเหงื่อได้ เช่น การกินกระเทียม เครื่องเทศ แอลกอฮอล์ หรือเนื้อแดงมากเกินไป จะเพิ่มสารระเหยในเหงื่อทำให้กลิ่นแรงขึ้น ส่วนคนที่ดื่มน้ำมาก กินผักผลไม้เยอะ กลิ่นตัวก็มักอ่อนลง สุขอนามัยก็สำคัญ เพราะยิ่งผิวสะอาดเท่าไหร่ แบคทีเรียที่ก่อกลิ่นก็มีพื้นที่อาศัยน้อยลง ดังนั้นกลิ่นตัวของแต่ละคนจึงเหมือนลายเซ็นทางชีวเคมีที่ไม่ซ้ำกันเลย เป็นผลจากทั้ง DNA อาหาร การใช้ชีวิต และสิ่งแวดล้อมที่ผสมกันอย่างซับซ้อน ก่อนจะมีน้ำหอม หรือก่อนจะมีคำว่า เหม็นกับหอม มนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์ก็มีกลิ่นตัวอยู่แล้ว และในตอนนั้นกลิ่นไม่ได้เป็นสิ่งน่ารังเกียจเลยด้วยซ้ำ ย้อนกลับไปหลายแสนปีก่อน เมื่อมนุษย์ยังใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติท่ามกลางสัตว์รอบตัว กลิ่นคือเครื่องมือสื่อสารสำคัญที่ใช้ในการเอาตัวรอดและสืบพันธุ์ สัตว์หลายชนิดยังใช้กลิ่นเพื่อแสดงอาณาเขต ดึงดูดคู่หรือเตือนภัย และมนุษย์ก็เคยเป็นแบบนั้นเช่นกัน นักชีววิทยาหลายคนเชื่อว่า กลิ่นตัวของมนุษย์เคยทำหน้าที่เป็นภาษาทางกายมาก่อนจะมีคำพูด เหงื่อและกลิ่นที่ปล่อยออกมาสามารถบอกได้ถึงอารมณ์ ความเครียด สุขภาพ หรือแม้แต่ความเข้ากันทางพันธุกรรม ตัวอย่างเช่น กลิ่นตัวที่เกิดจากสารฟีโรโมน เฟโรโมน มีอิทธิพลต่อการดึงดูดเพศตรงข้าม เพราะมันบอกข้อมูลลึกๆ เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกัน และยีนที่เข้ากันได้ ซึ่งในทางวิวัฒนาการหมายถึงลูกที่แข็งแรงกว่า มีการทดลองหนึ่งที่ให้อาสาสมัครผู้หญิง ดมเสื้อของผู้ชายที่ไม่ใช้น้ำหอม และไม่ได้อาบน้ำ2 วัน ผลลัพธ์คือ ผู้หญิงแต่ละคนมักจะเลือกกลิ่นของชายที่มีระบบภูมิคุ้มกันต่างจากตนมากที่สุด นั่นหมายความว่าร่างกายของเรามีสัญชาตญาณซ่อนอยู่ในการเลือกคู่ผ่านกลิ่นโดยไม่รู้ตัว กลิ่นตัวยังอาจเคยเป็นประกาศสุขภาพในยุคที่ยังไม่มีโรงพยาบาล เหงื่อของคนป่วยบางโรคมีกลิ่นเฉพาะ เช่น กลิ่นหวานในผู้ป่วยเบาหวาน หรือกลิ่นเน่าจากการติดเชื้อ กลิ่นเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณให้คนรอบข้างหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันโรค ซึ่งในมุมวิวัฒนาการถือเป็นกลไกเอาตัวรอดแบบธรรมชาติ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ กลิ่นตัวเคยเป็นภาษาแรกของมนุษย์ เป็นภาษาที่ไม่ต้องพูด แต่สื่อสารด้วยเคมีที่อยู่ในเหงื่อและผิวหนัง เพื่อบอกว่าฉันสบายดี ฉันคือคู่ที่เหมาะสม หรืออย่าเข้าใกล้ตอนนี้ เพียงแต่เมื่อเวลาผ่านไป มนุษย์พัฒนาเสื้อผ้า สบู่ น้ำหอม และวัฒนธรรมความสะอาด สิ่งที่เคยเป็นภาษาทางธรรมชาติ จึงค่อยๆ กลายเป็นสิ่งที่สังคมมองว่าต้องปกปิด เหงื่อไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะอากาศร้อนหรือวิ่งมาราธอนเท่านั้น แต่ยังเกิดขึ้นตอนใจร้อนด้วย ร้อนเพราะกลัว เขิน เครียด หรือตื่นเต้น จนหัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เบื้องหลังเหงื่อแห่งอารมณ์นี้คือระบบประสาทอัตโนมัติ หรือ Autonomic Nervous System ซึ่งเป็นเครือข่ายเส้นทางประสาทที่ควบคุมการทำงานอัตโนมัติของร่างกาย เช่น การเต้นของหัวใจ การหายใจ และแน่นอน การหลั่งเหงื่อด้วย โดยเฉพาะเวลาที่ระบบ Sympathetic Nervous System หรือระบบสู้หรือหนีถูกกระตุ้น มันจะสั่งให้ต่อมเหงื่อทำงานทันที ลองนึกภาพตอนต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆ มือจะเริ่มเย็น เหงื่อซึมออกมาที่ฝ่ามือ หรือเวลาถูกจับได้ว่ากำลังโกหก เหงื่อก็จะออกบริเวณหน้าผากกับรักแร้ นั่นคือร่างกายกำลังตอบสนองต่ออารมณ์โดยตรง เหมือนสัญญาณชีวภาพที่แสดงความตื่นตัวของจิตใจ แต่น่าสนใจยิ่งกว่านั้น คือเหงื่อแห่งอารมณ์ยังมีกลิ่นเฉพาะด้วย งานวิจัยจาก European Journal of Social Psychology เคยพบว่าเหงื่อของคนที่อยู่ในภาวะกลัวหรือวิตกกังวล จะปล่อยสารเคมีบางชนิดออกมาต่างจากเหงื่อปกติ กลิ่นนี้ไม่แรงจนจมูกรับรู้ชัด แต่สมองของคนรอบข้างสามารถตรวจจับได้โดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้คนที่ได้กลิ่นรู้สึกตื่นตัว เครียด หรือระแวดระวังตามไปด้วยโดยอัตโนมัติ เรียกว่ากลิ่นเหงื่อแห่งอารมณ์ เป็นการสื่อสารทางเคมีระหว่างมนุษย์ที่มองไม่เห็น แต่มีอิทธิพลจริง บางทีนี่อาจเป็นสัญชาตญาณที่ตกทอดจากบรรพบุรุษ เพื่อให้เรารับรู้สถานการณ์รอบตัวได้รวดเร็วขึ้น เช่น รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังกลัว หรือมีอันตรายใกล้เข้ามา เหงื่อจึงไม่ได้เป็นเพียงกลไกระบายความร้อนของร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นภาษาทางอารมณ์ที่สื่อสารผ่านกลิ่นโดยตรงจากสมองสู่สมองของมนุษย์คนอื่น โดยที่ไม่มีคำพูดใด ๆ เลย เมื่อมนุษย์เริ่มมีสังคม มีการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม กลิ่นตัวก็เริ่มกลายเป็นประเด็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จากสิ่งที่เคยเป็นภาษาทางธรรมชาติของร่างกาย กลับกลายเป็นศัตรูของความมั่นใจ ที่ต้องหาวิธีรับมือให้ได้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการด้านการดับกลิ่นที่ยาวนานกว่าหมื่นปี ในยุคอียิปต์โบราณ มนุษย์เริ่มใช้สมุนไพรและน้ำมันหอมระเหย เพื่อปกปิดกลิ่นตัว เช่น ผงอบเชย กานพลู และน้ำมันจากดอกไม้ต่างๆ ชาวอียิปต์ยังมีการประดิษฐ์ลูกบอลไขมันผสมกลิ่นหอม ทาไว้ที่ศีรษะให้ละลายช้าๆ ระหว่างวัน เพื่อให้ร่างกายส่งกลิ่นหอมตลอดเวลา ส่วนชาวกรีกและโรมัน นิยมอาบน้ำในน้ำผสมสมุนไพรและไวน์แล้วตามด้วยการทาบาล์มกลิ่นหอม ที่ถือเป็นต้นกำเนิดของน้ำหอมในเวลาต่อมา ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 โลกเริ่มรู้จักคำว่า deodorant ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นตัวตัวแรกของโลก ชื่อว่ามัม ถูกคิดค้นขึ้นในปีคศ 1888 ใช้สังกะสีออกไซด์ในการยับยั้งการเจริญของแบคทีเรียบนผิว ต่อมามีการพัฒนาโรลออน deodorant ตัวแรกในปี 1950 ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากปากกาโรลเลอร์บอล และกลายเป็นของใช้ประจำวันมาจนถึงทุกวันนี้ ในยุคปัจจุบัน การดับกลิ่นไม่ได้หยุดแค่การปิดกลิ่น หรือยับยั้งเหงื่อ แต่กำลังเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีชีวภาพ นักวิทยาศาสตร์เริ่มใช้แบคทีเรียดี หรือโปรไบโอติกแบคทีเรียมาเป็นอาวุธต่อสู้กับแบคทีเรียก่อกลิ่น แทนสารเคมีรุนแรง แนวคิดนี้เรียกว่า Microbiome Balancing แทนที่จะฆ่าทุกเชื้อ ก็เลือกส่งเสริมให้เชื้อดีอยู่ได้ เพื่อให้มันคอยยับยั้งเชื้อที่สร้างกลิ่นโดยธรรมชาติ เหมือนการตั้งผู้พิทักษ์จุลชีพไว้บนผิว นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเสื้อผ้าลดกลิ่น ด้วยเทคโนโลยี nano silver และ antibacterial fabric ที่สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ในระดับเส้นใยทำให้เหงื่อออกเท่าเดิม แต่กลิ่นลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากสมุนไพรในยุคฟาโรห์สู่ดีโอโรออนในห้างสมัยใหม่ และล่าสุดคือแบคทีเรียดีที่ช่วยควบคุมกลิ่น ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์ไม่ได้พยายามหนีเหงื่อ แค่พยายามอยู่กับมันให้ดีขึ้นเท่านั้นเอง เหงื่อไม่ได้มีไว้แค่ระบายความร้อน หรือเป็นแหล่งอาหารให้แบคทีเรียเพื่อสร้างกลิ่นตัว มันยังสามารถทำหน้าที่เหมือนหน้าต่างบานเล็ก ให้เห็นสภาพภายในร่างกายได้ด้วย ตัวอย่างง่ายๆที่พบได้บ่อยคือกลิ่นแอมโมเนีย คนที่ออกกำลังกายหนักๆ หรือเล่นกีฬา เหงื่อบางครั้งอาจมีกลิ่นแอมโมเนีย เพราะร่างกายเผาผลาญโปรตีน แทนคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งพลังงานทำให้มีสารแอมโมเนียถูกขับออกทางเหงื่อ กลิ่นนี้จึงเป็นสัญญาณว่าร่างกายใช้พลังงานเกินความคุ้นเคย อีกตัวอย่างหนึ่งคือกลิ่นผลไม้ ผู้ป่วยเบาหวานที่ระดับน้ำตาลสูงมาก ร่างกายบางครั้งจะสร้างสารคีโตน ซึ่งสามารถขับออกทางเหงื่อ กลิ่นเหงื่อจึงคล้ายผลไม้หวานๆ หรือแอปเปิลหมัก นี่จึงเป็นสัญญาณเตือนทางชีวเคมีให้สังเกตร่างกาย นอกจากนี้กลิ่นตัวบางแบบอาจสะท้อนถึงการติดเชื้อหรือความไม่สมดุลภายในร่างกาย เช่น กลิ่นคล้ายซัลเฟอร์อาจบอกถึงการติดเชื้อแบคทีเรียบางชนิด หรือเหงื่อที่มีกลิ่นแรงผิดปกติ อาจสะท้อนปัญหาเรื่องต่อมเหงื่อหรือฮอร์โมน พูดง่ายๆ คือ ร่างกายส่งสัญญาณผ่านเหงื่อให้เราฟัง ไม่ใช่แค่สัญญาณทางความร้อน แต่เป็นภาษาเคมีบอกสุขภาพ ที่ร่างกายพยายามสื่อสารให้เรารู้ตัวก่อนที่จะมีอาการหนัก ดังนั้น กลิ่นตัวที่บางครั้งอาจทำให้หน้าแดงหรือไม่มั่นใจ กลับกลายเป็นเครื่องเตือนล้ำค่าที่ร่างกายมอบให้ เพียงแต่ต้องอ่านมันให้เป็น หลังจากเดินทางสำรวจโลกของเหงื่อ สิ่งที่เห็นชัดคือ เหงื่อไม่ได้เป็นแค่หยดน้ำใส ๆ ที่ไหลออกมาจากรูขุมขน มันคือผลลัพธ์ของระบบชีววิทยาที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง จากต่อมเหงื่อสองชนิดที่ทำหน้าที่ต่างกัน สู่แบคทีเรียผิวหนังที่ปรุงกลิ่นอย่างชาญฉลาด จนถึงความแตกต่างของกลิ่นที่สะท้อนพันธุกรรม อาหารและวิถีชีวิต และแม้กระทั่งบทบาทในวิวัฒนาการ การสื่อสารอารมณ์ และสัญญาณสุขภาพ ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่ากลิ่นตัวไม่ได้เป็นสิ่งน่ารังเกียจ แต่เป็นร่องรอยของชีวิต ร่องรอยที่บ่งบอกว่าเรายังมีชีวิต มีร่างกายที่ทำงานอย่างซับซ้อน และยังคงเป็นมนุษย์ในโลกที่วิวัฒนาการสร้างขึ้น เหงื่อและกลิ่นตัวจึงไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นเรื่องธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความรู้ ความน่าสนใจ และแม้กระทั่งความมหัศจรรย์ เพียงแต่ร่างกายเลือกวิธีสื่อสารในรูปแบบที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจ ท้ายที่สุด การเข้าใจเหงื่อและกลิ่นตัว คือการเรียนรู้ความเป็นมนุษย์จากสิ่งเล็กๆ ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด และนั่นทำให้เรื่องนี้ทั้งน่าตื่นเต้นและสนุกไปพร้อมกัน